ผมทำต้นแบบเหรียญรัชกาลที่สิบ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อไปหล่อโลหะนะครับ ใครสนใจ ไปหล่อเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเป็นสำริดติดต่อมานะครับงานต้นแบบ ทีหลังไม่ทำกระหนกแบบ แบนๆแล้วเนี่ย พอเล่นมิติแบบโอ้โหดูดูละเอียดขึ้นมาเลย พอเล่น พอเล่นมิติในกระหนกอ่ะมีนูนมีต่ำมี เส้นล้อข้างในดูยิบยับไปเลยนะพอเห็น ขอให้องค์เดี๋ยวผมเก็บร้านช่วยแม่นะครับ ขอให้องค์รอสิบตรง ไอ้ตรง ตรงพระเจริญนะครับ ขอองค์รอสิบทรงพระเจริญนะครับ อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญก็หอมลพบุรีครับ ผมก็ม่วนคิดหนักอะไรเรื่องปืนปืนอะไรเนี่ย แต่ไม่อยากทำนะ ทำก็ฆ่ากันอะไร สิ่งไม่ดี อยากให้ทุกคนรักกันนะครับขอให้องค์สิบทรงพระเจริญครับอยู่สวนอาหารเก้าเหรียญก็หอมลพบุรีครับ อาจจะพูดแง้ง ตอแหลหน่อยๆแต่ก็เป็นสิ่งดีๆนะครับทุกคนขอให้หลวงปู่ศิลาคุ้มครองทุกคนนะครับสนใจงาน หล่อโลหะมาดูงานที่ร้านสวนอาหารเก้าเหรียญก็หอมนะครับ สิบทรงพระเจริญครับเก็บร้านแม่ก่อนฝนจะตกแล้ว ขอองค์สุธิดาองค์พระชลีองค์พระราชนีในพระองค์รอสิบทรงพระเจริญครับไปแล้วเก็บร้านแล้วครับ จบงานแล้วที่ว่ามาจาก คนที่ว่ามาจาก บ้านพักคนชราครับไปแล้วครับ องค์รอสิบทรงพระเจริญครับ